สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่สันรังเทพครับ จะมาขอดูพระที่คอพี่สันรังเทพกันนะครับ ว่าห้อยอะไรมาบ้างพี่สันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องขอดูพระที่คอหน่อยครับพี่ว่าวันนี้ห้อยอะไรมาบ้างครับ
เปิดทีละเส้นเรื่องหมดเลย
เอาออกมาหมดเลยก็ได้ครับพี่
ประมาณนี้ครับอันนี้
อ่า
เอานี้
อันนี้อันนี้ก่อนเลยครับพี่
ก่อนเลยนะ แรกครับ แรกครับเป็น หลวงปู่ทวดครับหลังเตารีดครับหน้าจีนปีสองห้าศูนย์แปดครับอันนี้ติดที่หนึ่งมาสามงาน
อืม อืมสวยเลยใช่ไหมครับ อืม
แล้วก็มาองค์ ที่สอง
อืม อันนี้
ปิดตามหาเสน่ห์ครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับอันนี้เป็นปิดตารุ่นแรกของหลวงปู่โต๊ะครับ
มหาเสน่ห์ครับ ครับพี่โอ้โหสวยเลย
อันนี้ก็ติดที่หนึ่งมารู้สึกสองหรือสามงาน
ครับพี่
แล้วก็อันนี้พระ ที่ใช้ คู่ตัวก็จะเป็น ชอบเป็นพิเศษเพราะว่ารุ่นนี้
อืม
ชื่อดีพระชัยพระชัยก็ได้มีโชคมีชัยพระชัยสี่มุมเมืองอาจารย์นำครับอาจารย์นำพระชัย
พระชัย ครับพี่ อาจารย์นำอ๋อ
นับถืออาจารย์นำก็เลยแล้วก็อันนี้เหรียญ
ครับพี่
บ้านเกิดครับ ตกชินราช
อืม
อินโดจีนสองสี่แปดห้าครับ
อืม ครับพี่
บล็อกเรียบอะจุดแล้วก็มีแอบเครื่องรางนิดนึงก็นี่จะเป็นติดตัวตลอดก็จะเป็น
อาจารย์นองครับ
กระจุกนารายณ์แปลงรูปครับอาจารย์นองวัดใจขาวครับ
อืม
กลับร้ายกลายเป็นดี
ครับพี่
นี่ครับประมาณนี้ครับ
อ๋อโอเคครับพี่ขอบคุณมากครับพี
อ่าขอบคุณแอร์มากๆครับ
่